อืม นี่ผักบ้านเองนี่
จ้ะบ้านจ้ะ
ผัก ผักกำหยานนี่เนี่ยนี่ โอ้พริกกระทำกระจุกกระจิกดีจังเนาะนะ <laughs> พริกเล็กพริกน้อย
พริกเล็กพริกน้อย สิบบาทยาย
<laughs> พริก
ผักบ้านเองจ้ะ
ผักบ้านเองเนี่ย นี่ผักหูปลาช่อนนี่นะจิ้มลาบอร่อยอร่อยเด้อกรอบๆเคยกินจ้ะ
สิบบาทยายมีแค่นั้น
อืม
พริกเล็กพริกน้อยก็สิบบาท
วันนี้แม่ค้าหายไปหลายเนาะ
แม่ค้าขายไก่ดอกไม่สบาย
โอ้
ตอนนี้ปากจะปากเจ๋งก็บ่มีคน
ป้าแจ้งกันว่ามีคนเนาะ
ยายคุณยาย
ที่สื่อได้
มีอายขายดอกมีแค่นี้แหละ
วันนี้พ่อค้าแม่ค้าหายหลายเจ้าจ้ะสงสัยจะกลัวเนาะฝนตกสองวันสามวันนี่กลัวจะเปียกฝน เอายาย หมดแล้วนี้กลับบ้านแล้ว
อะไรให้แป๊บเดียว